บทที่สี่สิบแปด อยู่ค่ะพ่อ สุนันทินีขาน เมื่อกาญชนกปล่อยริมฝีปากเป็นอิสระ เสียงของหล่อนเครือ แต่อาจเป็นไปได้ว่าเคลิ้มไปหยกๆ ก็พอดีบิดามาเรียก พ่อเข้าไปคุยด้วยหน่อยได้ไหมลูก ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ หล่อนทำตาโต มองไปรอบๆเหมือนจะหาที่ซ่อน กาญชนกแตะไหล่หล่อนด้วยมือข้างหนึ่ง มืออีกข้างยกนิ้วแตะริมฝีปากให้หล่อนเงียบ เขาทำมือไปที่เตียง ผลักหล่อนให้นอนลง แต่ก่อนไปจะช่วยดึงชายเสื้อนอนคลุมลงมาให้เรียบร้อย สุนันทินีหันมามองเขางงๆ แต่เขาหายตัวไปเสียแล้ว เห็นแต่ม่านไหวๆ หล่อนทราบว่าเขาออกไปที่เฉลียง ซึ่งก็จะปลอดภัยพอควร เพราะบิดาคงไม่ออกไปข้างนอก เห็นท่าไม่ดี เขาก็ปีนกลับลงไปได้ หล่อนนิ้วหน้ามองตัวเอง แล้วก็รีบคลี่ผ้าออกคลุมทั้งตัวเองและที่นอน ก่อนจะโดดลงไปเปิดประตูให้บิดา เอาล่ะ ดูเหมือนว่านอนอยู่แล้ว แล้วเพิ่งลุกจากเตียง โดยสลัดผ้าห่มส่งๆไปอย่างนั้นเอง พ่อมากวนผิดเวลาละสิ นนท์พูดยิ้มยิ้ม หนูยังไม่ทันนอนจริงหรอกค่ะ พอจะนึกดับไฟนอน พอดีพ่อก็ขึ้นมา นึกอยากคุยด้วยนิดนึง รอจนเช้าก็กลัวลืม สุนันทินีรอให้บิดาเดินเข้ามาแล้ว จึงปิดประตูตามหลัง หล่อนชะงัก เบิกตากว้าง เสื้อเชิ้ตและหมวกของกาญชนกที่ร่อนมาปลายเตียงก็ยังอยู่ที่เก่า เพราะเขาเองก็ลืม ออกไปแต่ตัวไม่ได้เอาไปด้วย สุนันทินีรีบเดินไปที่เตียง จับทั้งหมวกและเสื้อยัดเข้าใต้ผ้าห่ม แล้วทำเป็นปัดผ้าห่มเข้าไปด้านในเตียง มือปัดผ้าปูที่นอน ขอบเตียงด้านนอก ขณะที่เลื่อนตัวเข้าไปนั่งกันเอาไว้เสียเลย พ่อนั่งนี่สิคะ คุยกัน หล่อนตบที่นอน นนท์นั่งลงกับขอบเตียงตามที่ลูกสาวขยับให้ เอื้อมมือไปหยิบองุ่นผลหนึ่งจากพวงในจานบนโต๊ะข้างเตียงมาใส่ปากเคี้ยว พิชจะจัดจานผลไม้สดชนิดรับประทานง่ายเช่น กล้วย ส้ม องุ่น มาไว้ให้นายสาวเป็นประจำ เพราะสุนันทินีชอบผลไม้ บางทีก็อาจมีแอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ หรือพลัมสดๆมาให้ด้วย เป็นยังไงบ้างลูก นนท์ถาม ยังไงล่ะคะพ่อ เที่ยวบะเที่ยวนี้อยู่บ้านนาน ยังไม่เบื่อหรือ ไม่เบื่อหรอกค่ะ ชอบซะอีกว่าได้กลับบ้าน สุนันทินียิ้ม หนูไม่ค่อยชอบอยู่ในเมืองเท่าไหร่หรอกค่ะ แล้วก็มีใครกี่คนล่ะคะ ที่มีบ้านอยู่บนเกาะของตัวเอง คืออย่างน้อยก็ของพ่อตัวเองล่ะค่ะ นนท์หัวเราะชอบใจ หนูขี่ม้าตะลอนตะลอนไปทั้งวัน คล้ำไปเป็นกอง นนท์ลูบแขนลูกสาวเบาๆ แต่ดีแล้วล่ะ พ่อชอบ เบื่อผู้หญิงประเภทผู้ดีตีนแดง ตะแคงตีนเดิน แดดจ้านิดก็ดัดจริต ออกนอกชายคาไม่ได้ หนูเหมือนแม่ ผิวสวย ยิ่งคล้ำแดด ยิ่งมีเลือดฝาดเปล่งปลั่ง พ่อยิ่งดูว่าหนูสวยขึ้นทุกวัน แต่ไม่ยักใจเย็นอย่างแม่ กับดื้อรั้นอย่างที่สุด ก็เหมือนพ่อไงคะ ตอนหลังนี้หนูเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปยังไงคะ บอกไม่ถูก ทำท่าเหมือน พ่อว่าคล้ายๆผู้หญิงที่เพิ่งแต่งงานใหม่ กำลังหวานชื่นกันหรืออะไรทำนองนั้น แหม พ่อก็ สุนันทินีหน้าแดง หล่อนหลบตาบิดา คิดในใจว่า ตายละ กาญชนกทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในตัวหล่อน จนกระทั่งบิดาสังเกตเห็นหรือนี่ หล่อนเห็นว่าตัวเองก็เหมือนเดิม จึงออกตกใจที่มีคนเห็นความเปลี่ยนแปลง กาญชนกยังแฝงตัวอยู่ที่เฉลียง หรือหลบลงไปแล้ว ถ้ายังอยู่ได้ยินเข้าคงแอบยิ้มคนเดียวแน่เลย นนท์ปรารภว่า เสียดายนะ ลูกเขยพ่ออายุสั้นเหลือเกิน ยังไม่ทันจะรู้จักกันก็ชิงตายไปซะก่อน ค่ะ ทำไงได้ พ่อลูกเขยคงอมยิ้มอยู่คนเดียว ถ้าได้ยินขนาดว่า ไม่รู้ว่าเป็นลูกเขย นนท์ก็โปรดปรานเสียหนักหนา คุณถวัลย์ศักดิ์ดูเขาจะชอบหนูนะ นนท์พูด สุนันทินีตัวแข็ง เขาพูดอ้อมค้อมมาหลายพักแล้ว นนท์เล่า แต่วันนี้พอหนูหลบมาขึ้นข้างบน เขาก็ขอหนูกับพ่อ คือพูดไว้ก่อนนะ ถ้าพ่อไม่ขัดข้อง เขาจะให้พ่อของเขามาสู่ขอ พ่อเขาเป็นผู้พิพากษาชื่อดังมาก พ่อได้ยินว่าเป็นคนตรงขนาดหนัก เขาเองก็อวดว่าพ่อพ่อตรงมาก อย่างเขานี่เป็นลูก ถ้าเกิดทำอะไรผิด พ่อคงไม่เห็นแก่หน้า สั่งลงโทษสถานหนักเลย ทำกับคนอื่นยังไง ทำกับลูกเท่ากัน เป็นคนยุติธรรม ไม่เข้านอกออกในกับใครทั้งนั้น พ่อบอกเขาว่าไงคะ พ่อก็บอกว่า พ่อน่ะไม่ขัดข้องอะไรหรอก ถ้าลูกพ่อไม่ขัดข้อง พ่อไม่เคยบังคับลูก ถ้าเขาชอบหนู เขาก็ต้องมาพูดเอาเอง หนูตกลง พ่อก็ตกลง พ่อสัญญาแม่เขาไว้ก่อนตายว่า จะหาคนดีๆมาแต่งงานกับหนู ก็คิดว่าต้องเป็นคนสกุลดี ฐานะดี ความรู้ดี อยากให้ดีพร้อมทุกอย่าง คุณถวันศักดิ์นี่เขาก็มีพร้อมอยู่ เรียกว่าฐานะดี แต่เห็นจะรวยไม่ถึงขนาดเรา พ่อเขามีฐานะเดิมอยู่ แต่เป็นข้าราชการตุลาการ แล้วก็เป็นคนตรงอย่างนั้น ก็ไม่ร่ำรวยอะไรนักหรอก แต่เรื่องเงินไม่สำคัญ นนท์ถอนใจ ก้มหน้าลงมองปลายเท้าตัวเอง ท่าทางกระอักกระอ่วน พ่อมีปัญหาอะไรเหรอคะ สุนันทินีถาม หล่อนรู้สึกแปลกใจ เพราะบิดาเป็นคนมั่นใจในตนเองเสมอ พูดจาฉาดฉาน ไม่เคยทำท่าอึกอักหรือลังเล ใช่ พ่อมีเรื่องกังวลอยู่พักแล้ว เรื่องอะไรคะ บอกหนูได้ไหม นนท์ไม่มองหน้าลูกสาว เขาพูดช้าๆ เหมือนพยายามกลั่นกรองคำพูดจากใจ พ่อทำให้หนูเดือดร้อน เพราะพ่อใจร้อนเร็วไปหน่อย พ่อไม่เจตนาจะรังแกจิตใจลูกเลย ผลก็คือลูกสาวของพ่อตั้งเป็นม่ายตั้งแต่อายุยังน้อย แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของพ่อนี่คะ หนูแต่งงานเอง แล้วก็ใครจะไปคิดว่าเขาจะ หล่อนพูดไม่ออก ไม่ใช่เพราะอาลัยรักผู้จากไป แต่เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าเขายังอยู่ และอาจจะกำลังนั่งฟังอยู่ด้วยซ้ำไป พ่อแก่แล้ว นนท์ยกมือห้ามเมื่ออ้าปากจะประท้วง อย่าพยายามค้านเลย พ่อรู้ตัวดี พ่อแก่แล้ว สังขารก็ร่วงโรย อะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิม อะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิม พ่อมีหนูอยู่คนเดียว อะไรอะไรที่สร้างขึ้นมาได้นี่ก็จะเป็นของหนูทั้งนั้น พ่ออยากเห็นทายาทที่จะมารับช่วงต่อจากหนู อยากเห็นลูกเขยดีๆสักคนที่จะมาช่วยรับหนู ช่วยรับช่วยหนูรับภาระจากพ่อ เก็บรักษาไว้สำหรับหลานๆของพ่อ อยากให้มีหลายๆคนจะได้มาช่วยกันทำงานหลายๆแขนง พ่อแก่ป่านนี้แล้ว คิดขยายกิจการก็เพื่อลูกหลานทั้งนั้น พ่อยังไม่แก่หรอกค่ะ ยังอยู่กับหนูอีกนาน ของมันไม่แน่หรอกลูก แต่พ่อก็ยอมแล้วว่าฝืนดวงไปก็เปล่าประโยชน์ พ่อเร่งจะให้หนูแต่งงาน ขีดเส้นตายให้เลย หนูก็รีบแต่งแล้วไง หนูก็เลยเป็นม่ายตั้งแต่ยังสาว พ่อก็ยังเสียวไส้อยู่อีกอย่างว่า ถ้ามันไม่ตายซะก่อน หนูก็อาจเข้ากับมันไม่ได้ พ่อถามเผาดู ก็ดูว่าอ้อมแอมว่ารู้จักกันไม่นาน แต่มันรูปหล่อมาก แล้วก็นามสกุลรุจิเทพ หนูก็คิดว่าพ่อจะพอใจ รู้จักกันเร็ว แต่งงานเร็วอย่างนั้น อาจจะอยู่กันไม่ยืด เผอิญว่ามันก็ตายซะก่อน อาจเป็นเพราะยังไม่ถึงเวลาที่หนูจะแต่งงาน พ่อไปบังคับ ก็มีอันเป็นฝืนชะตา ก็เลยพลาดไป แต่แม่ม่ายผัวตายก็ยังดีกว่าม่ายผัวหย่า นนท์มองลูกสาวยิ้มยิ้ม พ่อพูดยืดยาวมานี่ ก็อยากจะบอกว่าพ่อไม่บังคับอีกแล้ว หนูอยากแต่งงานกับใครก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ขอให้หนูถูกใจก็แล้วกัน ถ้าเร็วหน่อยก็ดี เพราะพ่อมีอยากละอยากมีหลานเร็วๆ แต่ยังไงพ่อก็จะขอพูดกันตรงๆ พ่อเคยยื่นคำขาดกับหนูว่า ถ้าหนูไม่แต่งภายในหนึ่งปี พ่อจะให้แต่งงานกับคนที่พ่อเลือกแล้วว่าเหมาะ แต่จนป่านนี้พ่อก็ยังหาคนที่เหมาะสมกับลูกของพ่อไม่ได้เลย พ่ออาจจะรักลูกมากไป เห็นลูกดีกว่าหนุ่มๆ เห็นลูกดีกว่าหนุ่มๆทุกคน ฉะนั้นให้หนูเลือกเองดีกว่า หนูก็อุตส่าห์หาลูกเขยรุจิเทพให้พ่อ ก็ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมา คุณถวัลย์ศักดิ์นี่เขาก็ดีหรอก แต่หนูไม่ชอบก็อย่าไปตกลง ไม่ต้องไปคิดว่าเขาสกุลดีอาจถูกใจพ่อ และถ้าหนูไปชอบพอใครที่อาจด้อยสกุลหรือด้อยฐานะไปสักนิด ก็อย่ากลัวพ่อจะประท้วง มาบอกพ่อ พ่อจะดูให้เอง ถ้าเขาเป็นคนดี ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจทำงาน ไม่สำรวย และไม่คิดปอกลอกหนู พ่อจะให้แต่งงาน พ่อพูดจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะมาหลอกให้หนูมาบอก แล้วกำจัดไอ้หนุ่มนั่น หนูต้องจำไว้ว่า พ่อรักหนู เห็นความสุขของหนูมาก่อนทุกอย่าง พ่อพิจารณาให้อย่างเที่ยงธรรม หนูไม่ต้องกลัว ขอบคุณครับพ่อ หนูจะไม่ทำให้พ่อผิดหวัง หนูขอบคุณมากที่พ่อเข้าใจและเห็นใจหนู หล่อนมองสบตาบิดาคู่หนึ่ง ก็ผวาเข้ากอด ซุกหน้าลงกับไหล่ของท่าน พ่อขา หนูรักพ่อมากที่สุด พ่อก็รู้ใช่ไหมคะ ถึงเราจะทะเลาะกันบ้าง หนูก็ไม่เคยรักใครมากเท่าพ่อ นนท์กอดลูกสาว มือตบไหล่เบาๆ รู้สิลูก ก็เรามีกันแค่สองคนพ่อลูกเท่านั้น เสียดายที่แม่เขาไม่อยู่เห็นหนูเป็นสาวเต็มตัว แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เห็นหลานด้วย หนูจะอยู่เป็นเพื่อนพ่อค่ะ อยู่แทนแม่เอง ขอบใจลูก แต่หนูยังต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีลูกมีผัว พ่อขอเพียงโอกาสได้ชื่นชมหลานบ้างก็แล้วกัน นนท์จูบผมลูกสาว กอดแน่นเข้าแล้วคลายแขน พ่อไปละ กวนเวลานอนหนูมากแล้ว ไม่กวนเลยค่ะพ่อ นนท์ลุกเดินไปที่ประตู ราตรีสวัสดิ์ค่ะพ่อ ราตรีสวัสดิ์ลูก หนูรักพ่อ สุนันทินีพูดเร็ว นนท์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า พ่อก็รักหนู รักกว่าทุกอย่างที่มีอยู่เวลานี้ ถ้าแม่เขายังอยู่ พ่อก็จะบอกว่าเป็นหนึ่งในสองของสมบัติล้ำค่าของพ่อ แต่เวลานี้พ่อมีหนูคนเดียว นนท์ออกจากห้องไปอย่างเงียบกริบ ประตูงับเข้าหากัน มีเสียงกริกเบาๆเมื่อล็อกติด สุนันทินีนั่งเฉย ยกมือปาดน้ำตา หล่อนรู้สึกตื้นตันและเห็นใจบิดา ครู่หนึ่งหล่อนเงยหน้าขึ้น พบกาญชนกยืนอยู่ปลายเตียง มองหล่อนอยู่ด้วยสายตาอ่อนโยน คุณได้ยินแล้วใช่ไหมคะ หล่อนถาม ได้ยิน สงสารจัง นันไม่เคยรู้เลย ว่าพ่อเหงาขนาดนี้ เมื่อไม่มีแม่ และนันก็ไม่พยายามจะอยู่ใกล้ชิดพ่อเลย นันกลับมาหนนี้ก็อยู่กับท่าน ช่วยท่านทำงาน เป็นเพื่อนท่าน ท่านก็ชื่นใจพอแล้ว สุนันทินีชันเข่าขึ้น แล้วซบหน้าลงบนเข่านั้น นึกถึงบิดา นึกถึงทุกอย่างที่ผ่านมา หล่อนรู้สึกตื้นตันใจว่า บิดาอุตส่าห์ขึ้นมาพูดด้วย และชี้แจงให้ฟังว่าถวัลย์ศักดิ์อยากแต่งงานกับหล่อน แต่ท่านจะไม่บังคับ และยังบอกด้วยว่าถ้าจะแต่งงานกับคนด้อยกว่า จะไม่ว่าเลย แต่จะช่วยพิจารณาให้ ถ้าเป็นคนดีก็จะยินยอมรับ ท่านจะยอมรับการสินทบไหม นนท์โปรดปรานการเป็นอย่างคน นนท์โปรดปรานการอย่างเป็นคนงาน แต่จะยอมรับเป็นลูกเขยหรือ ถึงอย่างไรหล่อนก็ชื่นใจว่าบิดายังรักหล่อน ถึงแม้หล่อนจะดื้อรั้นขัดใจท่านมาบ้างก็หลายครั้ง ท่านอยากมีหลาน หล่อนจะหาที่ไหนให้ ถวัลย์ศักดิ์นั้นไม่ใช่บุรุษถูกใจหล่อนเลยจริงๆ เขาวางมาดมากไป ทำตัวว่าใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากหว่านล้อมขอเงินลงทุนจากนนท์ เออ หล่อนจะคิดไปทำไมถึงถวัลย์ศักดิ์ หล่อนแต่งงานแล้ว สามีก็ยังมีอยู่ ถึงแม้เขาจะอยู่อย่างหลบซ่อน และมีความสัมพันธ์กับหล่อนอย่างซ่อนเร้น เขาก็คือสามีและผู้ชายคนเดียวที่มีทางว่าอาจทำให้หล่อนมีบุตรได้ หล่อนเงยหน้าขึ้นมองเขา เขาเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งของหล่อน มองกระปุกและขวดบนโต๊ะ หยิบนั่นจับนี่มาดูแลอย่างสนใจแล้วก็วาง เขากำลังคิดอยู่ในใจว่านี่คือโฉมภายนอกของผู้หญิง แป้งผัดหน้า ลิปสติกทาปาก ครีมและน้ำหอม เครื่องสำอางกระจุกกระจิกอีกหลายอย่าง เคลือบแต่งให้ผู้หญิงดูสวยงามและน่ารัก ผมนุ่ม ผิวเนียน กลิ่นตัวหอมกรุ่น แต่โฉมภายนอกนี้ยังไม่เหมือนโฉมภายใน ซึ่งน่าสนใจกว่า อารมณ์ผันแปรที่ชวนติดตาม เดี๋ยวรัก เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวงอน เดี๋ยวก็ประจบประแจง อารมณ์ประจบประแจงนั้นน่ารักที่สุด จุมพิตแต่ละครั้งหอมหวาน แม้ต้องฉกฉวยเอา ยิ่งเวลาที่เต็มใจด้วยแล้ว ราวกับน้ำทิพย์หยาดจากฟ้า เขาหันมามองร่างเล็กบางที่นั่งชันเข่าอยู่บนเตียง ทำท่ากำลังคิด แต่ในตากำลังช้อนมองเขาอยู่ พ่อบอกว่านันจะแต่งงานกับใครก็ได้ คุณได้ยินใช่ไหมคะ และนันจะทำอย่างไรกับคุณดีล่ะ ผมไม่อยากแสดงตัวหรอก จนกว่าเรื่องจะเรียบร้อย เรียบร้อยยังไงคะ ก็หาคนฆ่าผู้หญิงให้ได้ หายังไง คุณมาติดอยู่ที่นี่ ทางบ้านผมเขากำลังดำเนินงานกันอยู่ แต่ถ้านันอยากรับคุณพ่อ ตามตรงผมก็ยินดี ไม่กลัวหรอก พูดน่ะง่าย พ่ออาจพูดไปงั้นเองว่าจะแต่งกับใครก็ได้ แต่ถ้ารู้ว่าคุณเป็นคนงานขี้คุก เป็นนักโทษประหาร พ่ออาจไม่ยอม กาญชนกมองหล่อนแล้วหัวเราะ นันนี่คิดมากจริงๆนะ เรื่องแต่งงาน มีผัวหรือไม่มี เป็นม่ายหรือไม่เป็น เอาแต่ความจริงมาพูดก็แล้วกัน ฉันมีผัวเป็นตัวเป็นตน ยืนอยู่ตรงนี้ หน้านี้ไงล่ะ เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เสียด้วย ผมแสดงตัวไม่ได้ เพราะยังไม่มีการยกเลิกคำสั่งประหารนั่น ตราบใดที่ผมยังอยู่ นันจะแต่งงานกับใครไม่ได้ทั้งนั้น ผิดกฎหมายที่จะจดทะเบียนซ้อน เขามองหล่อนอีกอย่างจะชั่งใจ ว่าไม่ได้นะ วันหนึ่งถ้าท่านทราบว่า ผมเป็นลูกเขย ไม่ได้หนีหนี้ แต่หนีประหาร ท่านอาจช่วยออกเงิน ให้จ้างทนายสู้คดี ท่านออกเท่าไหร่ ก็คิดออกมาเป็นหนี้ที่ต้องชำระ ให้ผมทำงานใช้ก็ยังไหว ท่านอาจยอมลงทุน ถ้าผมทำประโยชน์ให้ท่านได้มากพอ เขายื่นหน้ามาเหมือนยิ้มยั่ว ท่านอยากได้หลาน ผมจะทำให้เอง ถ้านันทองขึ้นมา ท่านต้องช่วยแน่ อย่างน้อยก็เพื่อไม่ให้หลานของท่านขึ้นชื่อว่า เป็นลูกนักโทษประหาร บ้า สุนันทินีแหว พูดออกมาได้ นี่หวังแต่ประโยชน์ของตัวเท่านั้นหรือ ว่าแต่ผมเองนั่นแหละ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวหรอกหรือ ว่าแต่ผมนั่นเองล่ะ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวหรอกหรือ เห็นท่านเอาจริงเข้าก็แล่นไปถึงในคุกในตาราง จะแต่งงานกับไอ้กากมนุษย์ที่มันจะตายวันตายพรุ่ง อ้อนวอนเสียหวานเชียว ขนาดว่าผมเรียกร้องขอเป็นผัวหนึ่งคืนก่อนตาย ก็ยังยอมเลย คนบ้า อย่ามาลำเลิกนะ สุนันทินีหน้าแดง ทุบที่นอนด้วยกำปั้น ทุบที่นอนด้วยกำปั้นกำแน่น กาญชนกชะโงกหน้าเข้ามาใกล้ เขาเองก็เริ่มจะโกรธ ผู้หญิงคนนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จนเขาเองก็จะประสาทกินไปหมดแล้ว นี่จะเอายังไงกับผม เขาตะคอก ตัวเองเข้าไปเอาตัวผมมาแต่งงานด้วยเอง แล้วก็พูดท่านั้นท่านี้ ไม่ชอบหรือที่จะมีผัวเป็นตนตัวเป็นตนให้คนเขารับรู้ ชอบแต่จะให้แอบมาซุกซ่อน นอนด้วยกันมืดๆ แล้วก็กลัวจะมีลูกออกมาฟ้องคนนอก นั่นคิดว่าผมพอใจในฐานะอย่างนี้หรือ ถ้าจะให้ผมเลือกเอา ผมจะเดินออกไปเดี๋ยวนี้เลย เรียนท่านว่าผมคือกาญชนกรุจิเทพ นักโทษประหาร หนีปืนกลเพชฌฆาตมาได้ แต่จำต้องซ่อนตัว หลบหน้าสังคม ปล่อยให้คนคิดว่าเมียเป็นม่าย นั่นต้องการอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ อยากให้ผมตายเสีย จะได้เป็นม่ายจริงๆ มีผัวใหม่ได้สบาย อย่ามาทำปากสามห่าวนะ บอกเสียเลยให้คนทุรู้ทั่วๆ ตำรวจจะได้มาลากตัวผมเข้าคุก แปะอกรับกระสุนแบล็กนัมยังชอบอย่างนั้นหรือ ดีแต่หาเรื่อง สุนันทินีแหว มันผิดอะไรด้วยล่ะ ที่นั้นอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขอย่างปกติชนเขา คนอื่นเขาแต่งงาน เขาก็อยู่กันดี มีลูก มีสามีอวดคนเขาได้ แต่นั้นไม่มีโอกาสไหม นั้นไม่คิดว่าจะมีความสุขกับผมได้หรือ คุณเป็นแค่คนงานในไร่ของพ่อ หล่อนพูดเน้นคำ ตอนนี้ยังหาเงินค่าไถ่ตัวไม่หมดเลย ที่เบิกคุณรักษาเขาไปใช้หนี้ ถึงว่าหมดหนี้แล้ว เงินเดือนทั้งเดือนก็คงไม่พอซื้อเสื้อราตรีตัวเดียวของนัน ให้เวลาผมตั้งตัวหน่อยสิ ทนนิดเดียว ผมจะหาเงินมาเลี้ยงนันให้ได้ เหมือนที่คุณพ่อเลี้ยงเลย อย่าพูดเลย จะไปหาที่ไหนนอกจากปล้นเขา ทีนี้ถูกจับอีก นันก็เป็นแม่ม่ายจริงๆล่ะ ผมจะยอมตายเสียเลยดีไหม ลบชื่อเลย ให้กาญชนกรุจิเทพ ตายไปจริงๆ แล้วผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่ เอาไหม พูดบ้าๆ ไม่เห็นจะได้ความ วันนี้อารมณ์ไม่ดีเลยนะ คงอยากมีผัวใหม่ แต่ผัวเก่ายังอยู่ บ้า ไปให้พ้น เบื่อหน้าจะตายไปแล้ว ไปก็ได้ ขอเสื้อกับหมวกผมด้วยสิ กรรมกรอย่างผมไม่มีเงินซื้อบ่อยๆหรอก แม้กระทั่งเสื้อกับหมวกราคาถูก อย่าว่าแต่ไอ้ชุดราตรีที่พูดถึงนั่นเลย สุนันทินีล้วงใต้ผ้าห่ม โยนเสื้อส่งๆไปปลายเตียง หล่อนควานหาหมวกแต่ไม่พบ พักหนึ่ง หล่อนจึงทำตาโต ขยับตัวออกจากที่นั่ง หยิบหมวกร่อนไปตามไปที่ปลายเตียง แล้วก็หันหลังให้เสียเลย กาญชนกมองหมวกซึ่งส่วนที่ครอบศีรษะถูกนั่งทับจนแบน แล้วก็จับปีกหมวก วาดออกในท่าโค้งคำนับอย่างงาม ขอบคุณครับผม ลาละครับคุณผู้หญิง ผมจะไม่รบกวนอีกแล้ว ขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด สุนันทินียืนหันหลังให้ แต่ไม่ได้ยินเสียงเขาเดินออกไปที่เฉลียงสักที ก็สงสัยว่าทำไมเขาจึงยังไม่ไป หล่อนหันมามอง พบว่าตัวเองอยู่คนเดียว เขาไปเงียบจริงๆ จนหล่อนไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า หล่อนนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็น้ำตาค่อยเอ่อท้นออกมา หล่อนอยากเรียกเขากลับมา อยากบอกเขาว่า แม้จะทะเลาะกัน หล่อนก็ยังมีความสุขที่ได้อยู่กับเขา มากกว่าที่จะอยู่คนเดียวอย่างนี้ หล่อนทอดตัวลงนอน ซุกหน้ากับหมอน แล้วก็ร่ำไห้ จบบทที่สี่สิบแปด